สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246 ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายปี 2565 แล้วนะคะ ก็ติดตามกันมาจนถึงท้ายปีแล้วนะคะ ปีนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะ ให้การติดตามชมนะคะ แล้วก็ต่อไปในช่วงปีหน้าด้วยนะคะ เราจะมาทำคลิปของเดือนธันวาคมกันนะคะ เดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนที่ทุกคนจะได้ทราบว่ามันจะบอกคร่าวๆนะคะว่าในช่วงธันวาคมเนี้ยเราส่งท้ายปียังไงแล้วปีใหม่เนี่ยถ้าเราถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านไพ่ออกมาอีก ประมาณว่าก็จะ เป็นเหตุผลหนึ่งที่จะส่งท้ายให้เราได้รับสิ่งใหม่ๆในปีหน้าด้วยนะคะ ก็ติดตามรับชมกันให้จบคลิปนะคะ แล้วท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะ เป็นการดูกว้างๆนะคะ แต่ก็สามารถที่จะเอาไป นำเป็น ไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษ ในเดือนธันวาคม 2565 นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พื้นชะตาของ คนชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรด ช่วยให้หน้าไพ่ออกมามีแต่ความเป็นมงคลด้วยเถิดสาธุ <coughs> โอ้ไพ่ใบแรกบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้คุณ ได้พบกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าเป็นการงานใหม่ การเงินใหม่ หรือความรักครั้งใหม่ หรือคนที่ กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เขาบอกว่าคุณพบโอกาสที่ดีแล้ว ถึงแม้คุณจะเริ่มต้นมาก่อนหน้านี้สักเดือน2เดือน แต่พอถึงช่วงธันวาคมนี้คุณก็จะรู้ได้ว่าสิ่งที่คุณทำมาเป็นหนทางที่ถูกต้องแล้ว เป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจถูกแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่หรือเป็นงานที่จะพาคุณไปสู่ทรัพย์สิน นะคะ จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้านะคะ คุณยืนอยู่บนกองเงินกองทองนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ ในเรื่องการงานการเงินของชาวราศีเมษจะพบกับ เม็ดเงินที่เป็นกอบเป็นกำนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยล้าจากงาน แล้วคุณจะ เจออุปสรรคบ้างในการทำงาน มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ในเมื่อเราทำงานใหญ่ขึ้น รับงานมากขึ้น หรือตำแหน่งงานโตขึ้น มันก็ต้องมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามา ซึ่งมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เป็นเหตุผลที่น่ากังวลอะไรนะคะ เป็นสิ่งที่เราฝ่าฟันปัญหาออกไปได้ เป็นสิ่งที่เราทุ่มเทค่ะ ดูจากการนอนนะของหญิงสาวนะคะ เขาไม่รู้สึกว่าเขาวิตกกังวลอะไร เขานอนด้วยท่าที่สบายๆแล้วใช้มืออีก มือหนึ่งเสยผมขึ้นไป นั่นคืออุปสรรคปัญหาเหรอ ชิลๆสำหรับฉันนะคะ ไม่ได้แบบ เอามากังวลอะไรนะคะ สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ และความรักของคุณก็ยังเจริญเติบโตไปได้ด้วยนะคะ หรือถ้ามองให้เกี่ยวกับการงานนั่นก็คือการงานของคุณได้รับความนิยมนะคะ ได้รับคำชม ได้รับความนิยมชมชอบจากสังคม หรือจากผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน คุณจะสำเร็จนะคะ Ten of Pentacles ขึ้น นั่นหมายความว่าเดือนธันวาคมนี้จะส่งผลให้เดือนมกราคมของคุณ สดใสร่าเริงแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยในอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ส่งปีเหมือนบอกในต้นคลิปนะคะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ ก็จะบ่งบอกถึงในช่วงของปีหน้าได้ด้วยนะคะว่า ถ้ามันเกิดไพ่ความมั่นคงเกิดขึ้น เกิดไพ่ The Prince of Pentacle หมายความว่าคุณช่างเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงหรือบุคคลที่สามารถที่จะสร้างสรรค์งาน สร้างแรงบันดาลใจ สร้างงาน สร้างอนาคตต่างๆได้ เริ่มต้นการทำงาน แบบที่คุณตัดสินใจแล้ว ไปในทิศทางที่ถูกต้องและงานนั้นสร้างความ ภาคภูมิใจให้กับคุณค่ะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณทำให้คุณรู้สึกถึงความเป็นผู้นำนะคะ การเสียสละ การแสวงหาสิ่งต่างๆ ที่จะเติมเต็มให้กับชีวิตให้กับความมั่นคงของตัวเองนะคะ Five of Pentacles ถึงแม้ว่าบางครั้งการงานของคุณก็อาจจะทำให้คุณต้องลงทุนมากขึ้นนะคะ Five of Pentacles หมายถึงว่าการใช้จ่ายนะคะ การใช้จ่าย การลงทุน การใช้เงินนะคะ แต่ในที่นี้มันจะเกี่ยวกับการงานมากกว่านะคะ ไม่ได้ใช้เงินในทางที่เสียหายอะไรนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับ การหมุนเงินไม่ทันหรืออะไรนะคะ การ Five of Pentacles ในที่นี้หมายถึงคุณมีการลงทุนเพิ่ม คุณมีการทำงานเพิ่ม เพราะว่าผลลัพธ์ที่คุณต้องการ หรือผลลัพธ์ที่คุณมองอยู่ หรือรอคุณอยู่ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นสิ่งตอบแทนที่สูงนะคะ เป็นการตอบแทนสูง เป็นค่าตอบแทนที่สูงมากนะคะ จากการลงมือทำของคุณ จากการทำ ไม่หยุดของคุณจากแรงบันดาลใจจากการทุ่มเทต่างๆที่คุณ ทุ่มเทมาจนถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคุณก็ควรที่จะได้รับคำชมหรือผลตอบแทนหรือ กำลังใจต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากผู้คนจากเม็ดเงินหรือจาก ความมั่นคงจากงานที่คุณได้สร้างสรรค์มันลงไปที่คุณได้ทุ่มเทมันลงไปนะคะมันเป็นเหตุผลที่อย่างสมควรนะคะคุณรู้สึกมีความสุขใจอิ่มใจนะคะอิ่มใจในเรื่องของเม็ดเงินในเรื่องของความมั่นคงของคุณที่ เพียรพยายามมาจนถึงสิ้นปีแล้วคุณก็สร้างเม็ดเงินได้สร้างกำไรได้เมื่อสรุปผลตอบแทนแล้ว คุณ รู้สึกว่าปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเจอมาตลอดทั้งปี มันสร้างคุณค่ะมันสร้างคุณให้เข้มแข็งนะคะแล้วก็มีพลัง แล้วก็ยังเห็น กำไรจากการลงทุนลงน้ำพักน้ำแรงไม่ว่ากำลังใจเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถการดำเนินชีวิตมาจนถึงปลายปีการผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆมาจนทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะมันทำให้คุณ เป็น The King of Hearts ทำให้คุณเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองคนหนึ่งนะคะที่คุณสามารถสร้างงานก็ได้นะคะบางท่านอาจจะสร้างผลงานใหม่ๆหรือเพิ่งจะเริ่มต้นกิจการใหม่หรือเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้ว มันกำลังส่งผลกลับมาส่งเม็ดเงินส่งลูกค้าส่ง ต่างๆสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาค่ะมันกำลังที่จะส่งผลและก็ส่งผลแล้วนะคะให้คุณพบกับความสำเร็จในชีวิตถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณจะบอบช้ำ กับ หลายสิ่งหลายอย่างกับการงานกับคำพูดของคนกับการสื่อสารการเจรจาหรือความพยายามในตัวคุณเองบางครั้งที่ผ่านมามันมีความท้อแท้มันมีความรู้สึกว่าคุณจะไปรอดหรือเปล่านะคุณจะไปได้ถึงเส้นชัยหรือเปล่าคุณเคยมีความท้อแท้คุณเคยหมด ความ เขาเรียกว่าหมดความหวังในงานที่ทำ หมดความหวังในสิ่งที่ทำแต่ด้วยการที่คุณเป็นนักต่อสู้คนหนึ่งเป็นคนที่ ท้อแท้ได้แต่ไม่ถอยอะค่ะท้อแต่ไม่ถอยด้วยความที่คุณเป็นคนไม่ถอย ในอดีตคุณเคยที่จะ หยุดมันหลายครั้งนะคะแล้วก็เคยที่จะ หันไปสู่สิ่งอื่นทำอย่างอื่นแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ฝ่าฟันมันมานะคะ Princess of Wands คุณคือราชินีแห่งการต่อสู้ปัญหาแห่งการวางแผน แห่ง อุปสรรคต่างๆนะคะ ที่คุณฟันฝ่ามันมา มันทำให้คุณ มีความภูมิใจในเดือนนี้ในวันนี้และในโอกาสข้างหน้าอีกนะคะ คุณจะได้ชื่นชม ผลงานของคุณนะคะ ผ่านเม็ดเงินอย่างแน่นอน คุณจะมีลาภผลอันเติบใหญ่จากสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ เป็นราศีที่จะไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ จะพุ่งทะยานไปข้างหน้า คุณมองเห็นอนาคตของคุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะไปทางไหน และคุณเริ่มที่จะ มองไปข้างหน้าและพุ่งทะยานไปกับสิ่งที่คุณมองแล้วและตัดสินใจแล้ว คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆมาที่ทำให้คุณแทบล้มทั้งยืน มันทำให้คุณ เสียน้ำตาหลายรอบนะ เสียเงินหลายครั้งจากการทำ The Death คือการสิ้นสุดนะคะ การสิ้นสุดความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่าง การละทิ้งไป ซึ่ง ความทุกข์ทั้งหลายที่คุณเคยมีมาในอดีตนะคะ คือก่อนหน้าที่จะเข้าเดือนธันวาคม หรือมันอาจจะสิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วก็ได้นะคะ มันเพราะว่าไพ่มันขึ้นด้านหลังนะคะ ไม่หมายความว่าคุณผ่านพ้นมันมาแล้วอะค่ะ จนตอนเนี้ย คุณไม่กลัวในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วในข้างหน้า เพราะคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะฝ่าฟันมันลงไป คุณเปลี่ยนถ่ายชีวิตตัวเองนะคะ เปลี่ยนถ่ายความคิด เปลี่ยนถ่ายพลังงานลบเข้าสู่พลังงานบวกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าในอนาคตของคุณจะไม่มีวันที่ จะพูดว่าไม่มีวันตลอดชีวิตก็ไม่ใช่นะคะ คือในระยะสั้น ในระยะต้นถึงช่วงต้นปีหน้าหรือช่วงปีหน้า คุณก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าพื้นฐานของคุณที่คุณสร้างไว้ในปี 2565 นี้ คุณจะล้มลุกคลุกคลาน คุณจะล้มทั้งเป็น คุณจะตายทั้งเป็นมาแล้ว ก็ตามแต่คุณ พบกับชัยชนะแน่นอนในปีนี้นะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ คือในไพ่ แถวแรกเนี่ยเขาบอกจากเดือนที่แล้วจนถึงปัจจุบัน เขาขึ้นว่าคุณพบโอกาสใหม่ๆ หนทางใหม่ๆ คุณพบความโชคดี คุณพบความสำเร็จและความมั่งคั่งร่ำรวย คุณพบเส้นทางอนาคตของคุณ และคุณจะเป็นพระราชานะคะ พระราชาแห่งเหรียญ นั่นคือพบกับความสำเร็จในอาชีพหน้าที่ของคุณนะคะ มันจะสร้างเม็ดเงินอย่างยิ่งใหญ่ และไพ่ใบสุดท้ายบอกว่า The Emperor คุณจะเป็นจักรพรรดินะคะ จักรพรรดินี จักรพรรดิที่ คำว่าจักรพรรดิอะค่ะ มันรวบรวมความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมา มันรวบรวม ประสบการณ์ที่คุณผ่านพ้นมาทุกสิ่งอย่างในหน้าที่การงานในการกระทำของคุณ มันส่งผลให้คุณ ยืนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วในอาชีพการงานแต่คุณยังคงต้องไปต่อนะคะคุณยังคงต้องพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความสำเร็จที่งดงามที่คุณวาดหวังเอาไว้นะคะมันอยู่ในมือคุณนะคะขอให้คุณมีความมั่นใจกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะและก็เพียรพยายามลงมือทำอย่างไม่ท้อถอยต่อไปเรื่อยๆแล้วคุณจะพบกับความสำเร็จ ในการงานของคุณอย่างแน่นอน หรือถึงแม้ใครที่เพิ่งจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆเพิ่งพบเจออะไรใหม่ๆในเดือนนี้หรือก่อนหน้านี้ไม่นานนักคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะกับงานนี้ได้นะคะรีบมากทำให้พูดผิดๆถูกๆนะคะเพราะว่าหน้าไพ่มีแต่พลังงานบวกทั้งนั้นเลยนะคะทำให้ ผู้พยากรณ์เองก็มีความรู้สึกว่ายินดีไปด้วยนะคะกับชาวราศีเมษที่จะพบ กับความสำเร็จอะไร ใหม่ๆแล้วเป็นสิ่งที่คุณ ตั้งใจและมุ่งหวังคาดหวังเอาไว้คุณจะพบเจอกับมันนะคะและในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษก็มีความมั่นคงนะคะมีความมั่นคงดุจผล ขุนผาเลยนะคะมันทำให้คุณไม่ขยับเขยื้อนไปไหนมัน กับคนรักของคุณคุณเพียรพยายามที่จะต่อสู้อุปสรรคปัญหาต่างๆมาคู่กันนะคะ คู่ไหนที่ ยังไม่มั่นใจต่อกันก็ให้มั่นใจได้นะคะว่าเขาคนที่ยืนอยู่คู่คุณทุกวันนี้คนที่อยู่เคียงข้างคุณแม้ ในยามที่คุณมีความทุกข์หรือมีความสุขถ้าคนคนนั้นเขาอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลาก็ให้คุณ สบายใจและคิดไว้ได้เลยว่าเขาคือคนที่จะ อยู่ข้างคุณตลอดไปและนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะอนาคตของคุณสดใสทั้งในเรื่องของความรักทั้งในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อุปสรรคปัญหาในเดือน ธันวาเนี้ยมีแค่ งานหนักอย่างเดียวนะคะงานเยอะนอกนั้นเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์สินเงินตราเรื่องของโอกาสที่คุณได้รับมามันดีงามมากๆมันสดใสมากๆคุณผ่านพ้นชีวิตที่อับเฉามาแล้วคุณผ่านพ้นอุปสรรคการงานหนักๆมาแล้ว คุณลุยงานในช่วงเริ่มต้นในช่วงบุกเบิกเสร็จสิ้นหมดไปแล้วจากนี้ไปเป็นช่วงที่คุณจะเก็บเกี่ยวในเรื่องของการงานการเงินและความรักคุณจะอยู่ในโซนที่ comfort zone แล้วค่ะ ปลอดภัยที่สุดแล้วตอนนี้ คุณไม่มีอะไรที่ต้องคิดต้องกังวลอีกแล้วนะคะ ชาวราศีเมษ และเราก็หวังว่าธุรกิจการงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือเป็นนายตัวเอง หรือเป็น อะไรก็ช่างที่คุณทำมันขึ้นมา จะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่เริ่มต้นใหม่ๆ หรือจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามือปืนรับจ้างก็ได้นะคะ รับงานเป็นจ็อบไปก็สามารถที่จะเดินทางไปข้างหน้าต่อไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงและความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมมาจนท้ายคลิป ขอให้ชาวราศีเมษจงประสบความสำเร็จและความร่ำรวยยั่งยืนไป นะคะ ในช่วงนี้ขอให้คุณตั้งใจที่จะทำงานแล้วคุณจะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ